สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทนะคะ วันนี้เปิดเทอมวันแรกเรามาดูกันเลยนะคะ ออมอร่อยไหม ปาล์มอร่อยไหม
อร่อยครับ
วันนี้จะอัพ YouTube เปิดเทอมวันแรก ที่ห้องค่ะ หอบของเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้โหครูคะมืดปิ๊บเมื่อกี้
โอเคถึงแล้วเดี๋ยว
เอามือมาทำเลย
ขอวางของก่อนนะทุกคน
ครูซื้อกระดาษที่คือยังไงยังคือคนตกใส่
มันชื้นใช่ไหม
ใช่ค่ะมันยัง
มันอะไร
มันจะใจนี่
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วห้องที่คุณครูหญิงประจำชั้นในปีนี้คือปีการศึกษา 2564 นะคะ คือห้องป .6 นะคะ ไปดูเลยค่ะป .6 เราก็จะมีดังนี้นะคะอาไป ใช่ อันนี้คือสมาชิกห้องป .6 ของเรา ไอ้ไม่ต้องกดค้างไว้นะกดแล้วก็ปล่อยนะ
ค่ะ
นี่แหละ อันนี้คือสมาชิกห้องป .6 ของเรา มีทั้งหมด กี่คน
5
มีทั้งหมด5คน นะคะ ก็จะมีดังนี้ ทีนี้วันนี้
เราจะตรวจ
มา วันนี้กวาดห้องอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเค เอา English Fun Fun ขึ้นมา วันนี้นะคะ ซึ่ง วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ วันที่เท่าไหร่วันนี้นะวันจันทร์ที่ 7 วันจันทร์ที่ 7 นะคะ ซึ่งเราก็จะพาไปดูห้องป .4 แล้วก็ห้องป .3 กับป .1 กันตามมา มานะคะ ป.4 ทำอะไรอยู่ รีบกวาดเลย รีบกวาดเลยนะคะ อันนี้คือห้องป .4 เปิดหน้าต่างด้วยนะลูก โอเคนะ เปิดหน้าต่างด้วย ทีนี้ครูก็จะพาไปดูห้องป .1 กับป .3 ไปค่ะ ครับเธอไปห้องเธอครับ เอาเสื้อ นายปาล์มครับขอเสื้อผ้าข้างใน เข้ามา สวัสดีทุกคนคุณไหนคุณเปิดไม่เปิดไฟเหรอลูกเปิดไฟอันนี้คือห้องป.1 กับห้องป.3 นะคะเอาโบกมือทักทายหน่อยเร็วโบกมือทักทายหน่อยป.ไหนคะป.ไหนป.1นะป.ไหน
ป.3
เห็นไหมที่ป.3 อาจจะเสียงดังนะคะเสียงดังเสียงดังฟังชัดจะกล้าแสดงออกนะคะวันนี้มีคุณนางเข้าเดี๋ยวคุณนางจะมาอยู่ในห้องอย่าเสียงดังนะคะโอเคเดี๋ยวผู้หญิงจะไปอยู่ห้องป.6 นะคะผู้หญิงจะเดินมาดูพวกเราเรื่อยๆโอเค โอเคค่ะไป ช่างภาพของเราวันนี้นะคะคือพี่ไอซ์เดี๋ยวจะให้รู้ว่าพี่ไอซ์หน้าตาเป็นยังไง ไปเราจะไปห้องป.6 กันนะคะคุณอ้วนไหม
ไม่อ้วนค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราจะสอนอะไรบ้างนะคะรอติดตามนะคะกดชื่อเลยฟอร์ม